เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ศปถ.กทม ได้ริเริ่มกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมรักวินัยจราจรในกลุ่มจักรยานยนต์รับจ้างและกลุ่มไรเดอร์ในพื้นที่ หก กลุ่มเขตของกรุงเทพมหานคร และได้ผลตอบรับที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ศปถ.กทม จึงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเฟ้นหาและขยายเครือข่ายจักรยานยนต์ผู้พิทักษ์ในพื้นที่กรุงเทพให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น เพื่อต่อยอดให้เป็นวินต้นแบบในการร่วมสร้างแนวร่วมภาคประชาชน และรณรงค์ให้ประชาชนใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย โดยเฉพาะภาคีเครือข่าย โรงเรียน และชุมชนโดยรอบ เพื่อสร้างความปลอดภัยและความสุขในการเดินทาง มุ่งสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต เมือง ถนน คน ปลอดภัย ด้วยเครือข่ายผู้พิทักษ์